ต่อมาคุณบุญญากรพัฒนสัทธาพร ฟังข่าวนายกลุงตู่แจง ฟังข่าวนายกลุงตู่แจง ที่ไม่อยากล็อกดาวน์นี่ที่ นายก พูดที่ไม่อยากล็อกดาวน์ทั่วประเทศ ขอประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองก่อน ที่ไม่ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศขอ ก็ล็อกดาวน์ก็ล็อกดาวน์ประชาชนล็อกดาวน์ก็คือ ปิดประตูจำกัดตัวเองไว้จำกัดกรอบเลย อยู่เฉพาะของเราอย่าไปเพ่นพ่านที่อื่นอย่าไปอะไรอะไรปิด อยู่ในเขตขอบเขตถ้าทั้งประเทศก็ไม่ให้เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างประเทศถ้าล็อกดาวน์เฉพาะครอบครัวเราก็คือเฉพาะครอบครัวเรา เฉพาะหมู่บ้านก็หมู่บ้านเราล็อกดาวน์อย่างเรานี่ทำตรงอย่าง ในหลวงบอกเราเฉพาะตัวเองก่อน ขอประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองก่อนได้ไหม ล็อกดาวน์ตัวเองก่อนได้ไหม ถ้าไม่อยากติด ถ้าไม่อยากติดโรคติดโควิด ได้ไหมถ้าไม่อยากติดก็ไม่ต้องออกไปไหนสัก 14-15 วัน ก็ล็อกดาวน์สัก 14-15 วันถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราก็ปลอดภัย เมื่อถามว่า นี่มีคนถามต่อ หากไม่มีคำสั่งทางการ การให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองคงเป็นเรื่องยาก บอกว่างั้นนะถ้าเผื่อว่าไม่มีคำสั่งทางการให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองคงเป็นเรื่องยาก ฟังดีนี้ประเด็นก็ถาม นะ หากไม่มีคำสั่ง บังคับมานี่แหละนะ คำสั่งหมายความบังคับนะเป็นคำบังคับคำบงการเป็นคอมมานด์มันเป็นธรรมดา ถ้าไม่มีคำสั่ง การให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองเป็นเรื่องยากว่างั้น นายกก็ กล่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนะพออันนี้แย่รังแตนขึ้นมา นายกก็เลยกล่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวว่าและคุณจะให้ทำยังไง ถ้าคุณบอกว่าประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองก็เป็นเรื่องยาก เอาแค่ใส่หน้ากาก คุณทำได้เปล่า นะเนี่ยคุณต้องพูดให้เขาใส่สิ ไม่ใช่มาถามผม แต่ต้องบอกเขาใส่หน้ากากด้วย นะนายกก็ ท่านก็เป็นคนขึ้นง่ายนะแต่ก็ลงง่ายนะเป็นคนขึ้นง่ายก็ลงง่าย ถ้าก็ขึ้นง่ายก็ลงง่ายไป ผมไม่เห็นสื่ออันไหนเขียนเลยเนี่ยไปอารมณ์ขึ้นตรงที่ว่าไม่มีใครช่วยมันเหนื่อยอะ ใช่ไหมอะไรอะไรก็นายกอะไรอะไรก็นายกขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็นายก จะเป็นจะตายอะไรก็นายก ไม่ค่อยจะช่วยกันไม่ค่อยจะแชร์ช่วย อันนั้นอันนี้บ้าง โดยเฉพาะนักข่าว นักข่าวเนี่ยมันน่าจริงเพราะว่า นักข่าวหรือพวกบรรณาธิการเนี่ยคณะกองบรรณาธิการเนี่ยอาตมาพูดเคยพูดเป็นกองหาเรื่อง กองบรรณาธิการเนี่ยมันจะแย่ให้มันเกิดเรื่องทะเลาะกันส่อเสียดอาตมาว่าพวกส่อเสียด กองบรรณาธิการเนี่ย ถ้าเขาไม่มีเรื่องเขาไม่ได้มีเรื่องมาเขียนขาย มีแต่ความเรียบร้อยสงบสบาย เขียนไปไม่ต่อยมันกี่นิดหน่อยก็หมดแล้วพอจะเขียนนี่ต้องแย่มุมนั้นให้ทะเลาะมุมนี้ทะเลาะมุมนี้ทะเลาะอยู่ตลอดเขาได้คือเรื่องใหม่คนจะชอบทะเลาะซะด้วยนะชอบฟังให้คนทะเลาะกันซะอีกอ่ะ โอ้เขาก็เลยเลี้ยงตนด้วยอย่างนั้น เพลาเถอะท่านสื่อสารมวลชนทั้งหลาย มาส่งเสริมข่าวทางธรรมะ มาส่งเสริมข่าวทางธรรมะนะคุณอาจจะก็เอาบ้างแบ่งบ้างข่าวทางนู้นบ้าง พยายามหน่อยสิข่าวกีฬาข่าวบันเทิงเริงรมข่าวมอมเมาข่าวอะไรนี่คุณออกจังเลยเดี๋ยวไม่กี่นาทีข่าวกีฬาไม่กี่นาทีข่าวบันเทิงข่าว ทำอยู่ได้ เอาเถอะข่าวไอ้ทุนนิยมที่จะเขาจะได้นั่นก็แล้วไปเถอะ มันก็ยังมีพออาศัยอะไรบ้างแต่ข่าวพวกนี้มันอบายมุขกีฬาการละเล่นมหรสพเริงรม มันอบายมุข มันเป็นโทษสองประการ ขัตถิทาปโทสิกะ เป็นเทวดานะถ้าผู้ที่ได้สมแล้วจะบุตรเป็นดาราทางการกีฬาก็เป็น ดาราโอ้โห เสพสมสุขสมสุขสมอะไรบันเทิงไอ้กิจกบันเทิงเริงรม อีกอันหนึ่งเทวดามโนปโทสิกะ คือเป็นโทษทางจิตที่โง่เรื่องอัตตา เอาชนะค้าขานเอาชนะค้าขานจะต้องเป็นหนึ่งไม่แพ้ไม่แพ้เหมือนโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละ มโนมนะอัตตาเหมือนทักษิณแพ้ไม่เป็น เอาชนะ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 ต้องชนะตลอด แพ้ไม่ได้แพ้นี่แทบจะฆ่าตัวตายเลยอะไรเงี้ย เอ้ย นะ นี่เป็นโทษสองประการพระเจ้าท่านแยกไว้ขิตถปโตสิกะกับมโนปโตสิกะ สองนัยยะพวกนี้อาตมาก็เอามาขยาย จนกระทั่งชีวิตถ้าไม่เข้าใจสองอย่างนี้นะ งมงายจมอยู่อย่างนั้นตลอดกาลนาน เลิกเราก็รู้คนที่เขาติดอยู่กับอนุโลมก็บ้างแต่พยายามคนไหนติดจัดเราก็ว่าแรงๆ ถล่มอย่างอาตมาเนี่ยอาตมาเป็น พวกอยู่ในบันเทิงทางบันเทิงธุรกิจ นะอยู่ทางบันเทิงธุรกิจอยู่ในจอมายาอยู่เนี่ย นะมีเพื่อนฝูงในทางนี้ เสร็จแล้วเอามาบวชแล้วต้องถล่มมันเป็นอบายมุข ไม่ค่อยคบหาอาตมาเลยหนีไปโอ้โหไม่มองหน้ามองตาเลยอะไรอะไรหลายผู้หลายไม่ทั้งนั้นเกือบเยอะ แต่ผู้ที่ยังเข้าใจ เขาก็มีอยู่เขาเข้าใจแล้วอะไรก็มาก็มีอยู่แต่พวกที่ ไม่เข้าใจ เมินเฉย ไม่เอาด้วยอะไร ไม่ถึงกับขนาด ผลักดันไม่ถึงขนาดไม่มองหน้ากันไม่เอา อะไรเลย มันก็อย่างเงี้ย นะซึ่งมันเป็นสัจจะที่มันย้อนแย้งกันอยู่ในตัวนะก็ค่อยๆศึกษากันไป ชีวิตจริงๆแล้วนะไอ้พวกนั้นนะ มันไม่จบและมันก็ยิ่งจัดจ้านจัดจ้านทำให้เสียเวลาเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่า เสร็จแล้วก็ทุกๆสุขๆทุกๆสุขๆแย่งกันชนะกันดีได้มาสมบัติผลัดกันชมแล้วก็เสื่อมไปถูกแย่งไปแล้วก็ฆ่าแกงกัน ไปใหญ่เลยนะเป็นวิบากสารพัดวิบาก นะ หยุดเสียทีนะสรุปอีกทีนึงถามแต่แค่ว่าเป็น อัจฉริยะแล้วเก่งยังไงก็เก่งสะสมวิบากนี่เป็นตัวจบเลย กรรมวิบากเป็นอจินไตย สั่งสมกรรมแล้วก็สะสมเป็นวิบากวิบากแปลว่าผลของกรรมของการสั่งสม เพราะถนัดทางไหนชำนาญไหนชอบทางไหน สะสมอะไรไม่รู้กี่ชาติชาติแล้วชาติแล้วชาติแล้ว มีแต่กรรมวิบาก ศาสนาทางเทวนิยมคนส่วนมากเทวนิยม มีศาสนาพระเจ้าเยอะในโลกไหม ก็ไม่รู้จักเรื่องกรรมวิบาก ไม่เรียนรู้เกิดชาติเดียวไปอยู่กับพระเจ้าตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้า แล้วแต่พระประสงค์ของพระเจ้าจะให้ลงนรกอยู่สวรรค์อ้อนวอนประจบประแจงพระเจ้าไว้ แล้วก็สอนละดีละชั่วประพฤติดีเหมือนกัน ผู้ที่ ดี ประพฤติดีไม่ละชั่วก็ได้อยู่สวรรค์กับพระเจ้า ผู้ที่ ก็มันก็พยายามแต่มันชอบชั่วมันชอบมันติดยึดนะโลกีกิเลส มันก็ ตกนรกซะส่วนใหญ่ ขึ้นสวรรค์ สวรรค์กับนรกนะขึ้นสวรรค์เท่าขี้เล็บ ตกนรกซะส่วนใหญ่ขึ้นสวรรค์อยู่ขี้เล็บเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีคนน้อย มีพระเจ้ามีเพื่อนน้อย คนเป็นของพระเจ้าน้อย ซาตานเอาคนไปลงนรกเยอะ พระเจ้า สู้ซาตานไม่ได้หรอก ซาตานเอาคนไปลงนรกเพราะโง่อวิชชา เนี่ยอาตมาเทียบเคียงให้เห็น ศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยมหรือ ทางโลกุตระกับโลกิยะ เขียนอยู่ก็ ก็ต้องพยายามนะเพราะว่ามันต้องข่มเขามันต้องยกเรา มันต้องยกโลกุตระต้องข่มโลกิยะนะ ก็แหมต้องขออภัยกันอยู่เรื่อยเลย เพราะว่ามันพูดสัจจะมันเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่ควรข่มก็ต้องข่มสิ่งที่ควรยกก็ต้องยก มันพูดสื่อสู่กันฟังแล้วมันก็ต้องทำอย่างนั้น ผู้ที่เขายึดถือมาว่ากูมาข่มกูเขาไม่ยอมให้ข่มหรือมันมีอัตตามานะถือทิฏฐิถือมานะมันติด มันก็จะเป็นอย่างนั้นยากมาทำงานในนี้ยากแต่อาตมาก็ต้องทำเพราะว่ามันดีที่สุด นะอ้าวพูดไปพูดมาจะขยายความนี้เรื่องนี้ไปอีกมันขยายไปได้หมดนะเนี่ย นายกตู่ก็สรุปแล้วก็ต้องเห็นใจบ้าง เรื่องนี้ขออีกนิดนึง นายกตู่เนี่ยทำงานแม่หนักหนักจริงๆ ก็ชื่อนักรบ ชื่อประยุทธ์น่ะ ก็หนักอยู่อย่างนี้ แต่มันเป็นบารมีของคุณอาตมาไม่อยากจะพูดมากกว่านี้ ไม่อยากจะพูดในเรื่องอจินไตยเสริมเข้าไปให้มันมากเพราะว่า มัน คนไม่รู้เรื่องนี้แล้ว เขาไม่ชอบเลยเขาจะไม่ฟังเขาจะบอกเอ้ยนี่มันพูดเรื่อง งมงายก็ถือว่าเป็นเรื่องงมงายเรื่องอจินไตยเรื่องที่ มันมีสืบทอดมีอะไรอะไรมา ก็พูดบ้างนิดหน่อยก็แล้วกันได้แต่ว่าคุณต้องมาบำเพ็ญบารมีชาตินี้นะ นายกตู่เนี่ย ต้องมาบำเพ็ญบารมีชาตินี้ นะ ซึ่ง ต้องรู้ตัวเองว่า ตัวเองจะได้บารมีอันนี้พอสมควร ราศีรัศมียังไม่ถึงตะวันหรือพระอาทิตย์ ราศีรัศมีจะได้เป็นพระจันทร์
โอชา
เป็นพระจันทร์ที่จะเป็นสิ่งที่เป็นรส เป็นธรรมรสเป็น รสนิยมอะไรก็แล้วแต่ก็จะได้อันนี้ไปพอสมควร นะเพราะฉะนั้น ตนเองก็ ดีแล้วล่ะก็คงรู้ตัวแล้วล่ะเรื่องของการ โกรธง่าย นะสายไปทางด้าน คนแข็งแรง ในสายทางด้านแข็งแรงไม่ ถ้าจะพูดให้ชัดสองแกนก็คือแกน ซาดิสกับโรแมนติกเนี่ย คุณประยุทธ์ไม่ใช่สายโรแมนติกเป็นสายซาดิส ไม่ได้ว่าคุณเป็นซาดิสนะฟังดีๆนะไม่ได้ว่าคุณเป็นซาดิสแต่สายแกนอันนี้ แกนผู้ที่รุนแรงชอบแรงๆชอบแรงๆไม่ใช่สายชอบที่ หวานหวานแล้วหวานอีกอะไรเงี้ยโรแมนติกไม่ใช่โรแมนติกเป็นสาย แรงๆชอบแรงๆมันต้อง บูชกเปี้ยงปุ้งดู เราจะมาแม่ร้องกระซิบหวานลม เย็นอะไรไม่ใช่สายนี้นะ